สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นฟาร์มของเกษตร จะมีทั้งหมด 4 โหนดนะครับ คือเป็นโหนดที่ 3 ครับ ส่วนขวามือที่เราเห็นนะครับ จะเป็นโหนดที่ 1 และซ้ายมือสุดตรงนู้นนะครับ จะเป็นโหนดที่ 2 ครับ ส่วนตรงนู้นเลยครับ ไกลที่สุดจะเป็นโหนดที่ 4 นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 4 โหนดนั่นเอง โดยเซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องเซิร์ฟเวอร์ตัวส่งโหนดทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะส่งกันผ่านโหนดต่อโหนดนะครับ แล้วก็มาส่งมายังตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ นี่ครับก็คือเว็บแอปพลิเคชันที่เราได้สร้างมันขึ้นมาเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับโดยผมจะทดลองโหนดที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือการสั่งงานเปิดปิดไฟให้มันนะครับเดี๋ยวผม อันนี้นะครับเดี๋ยวผมกด on ก่อนนะครับปึ๊บโหนดที่ 1 อยู่ไหนครับ โหนดที่ 1 คือตัวขวามือนั่นเองนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ โหนดที่ 1 เห็นไหมครับ ตอนนี้โหนดที่ 1 ไฟติดแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นค่าอุณหภูมิของแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีตรวจจับอุณหภูมิ ตรวจจับ
ความชื้น
ความชื้นแล้วก็ความชื้นในดินนะครับ
แล้วก็ความชื้นในดิน
เราจะลองจุดที่ไกลที่สุดก็คือโหนดที่ 4 นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันสามารถส่งผ่านโหนดแบบโครงข่ายไร้สายแบบ mesh ได้หรือเปล่าครับผมจะกด on แล้วนะครับแล้วเรามาดูกันว่าตัวที่ 4 ตัวที่ไกลที่สุดนะครับ โดยแต่ละโหนดนะครับ เราวางระยะห่างกันประมาณ 10 เมตร
ถึง
มันอาจจะใช้เวลาช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเน็ต เรื่องของเน็ต การส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์จะช้าครับ ตอนนี้โหนดที่ 4 ไฟติดแล้วนะครับ โหนดแต่ละตัวเนี่ยเราไม่ต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi ให้มันนะครับ แต่เราให้มันส่งค่ากันโดยระบบ mesh นะครับ ตัวที่ใช้ Wi-Fi อ่ะคือแค่ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียว ส่งสะท้อนกันมาในลักษณะของอัลกอริทึมนั่นเองนะครับ เคสที่ 2 ในกรณีที่ว่าโหนดใดโหนดหนึ่งดับหรือว่าเสียหายไปนะครับ ซึ่งโหนด 4 ที่ไกลที่สุดเนี่ยจะเลือกเส้นทางใหม่ก็คือ จะเลือกเส้นทางตัวนู้นนะครับ ว่ามันสามารถย้ายการเลือกการส่งใกล้ที่สุดได้หรือเปล่าครับ ผมจะดับสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการสมมุติฐานก็คือเหมือนมันพังไปแล้ว หรือว่าไฟตัดไปนั่นเองครับมันจะเลือกเส้นทางใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราสั่ง node ที่ 4 นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ node ที่ 4 ก็ติดนะครับ ซึ่งเป็นไปตาม สมมติฐานที่พวกผมได้ตั้งไว้ก็คือว่าถ้า node ที่ 1 ดับเนี่ย node ที่ 4 จะเลือกเส้นทาง node ที่ 2 นะครับ ก็คือเลือกเส้นทางของอุปกรณ์
ที่ใกล้ที่สุด
ที่ใกล้ที่สุดก็คือตัวนู้นนั่นเอง ตอนนี้เป็นเคสที่ 2 ครับกลุ่มผมก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้